หลังจาก นะครับคลอดแล้วนะครับสิ่งที่ สิให้เพิ่นได้เพิ่มพลังอีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าสีเขียวนะครับพี่พี่น้องหญ้าอ่อนหญ้าเขียวนี่แหละให้เพิ่นได้กิน นะครับแล้วก็ฉีดยา แก้อักเสบนะครับ ยา นะครับบำรุง นี่นะครับ คาโตซานจังซี่นะครับพวกนี่แหละ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกอ่าอีกที่นึงครับผมพี่น้อง นะครับเนาะตอนนี้กำลังฉีดตรงนี้สิ อ่าฉีดยาเพิ่น อ่าเพื่อให้สุขภาพร่างกายเพิ่นได้ฟื้นเร็วเนี่ยเพิ่นคลอดแล้วเพิ่นก็สิเหนื่อยนะครับเนาะนี่ คือ วิถีบ้านๆเลี้ยงแบบง่ายๆเฮาเอ่อในสถานะงัว ราคางัวอยู่ซี่เฮาก็ อ่าต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้เนาะพี่น้องถ้าไปรอหมอบางครั้งก็เพิ่นก็ต้องมีค่าน้ำมูกน้ำมันค่า เดินทางเพิ่น ถ้าเฮาเฮ็ดเองเป็นเบื้องต้นก็โอเคนะพี่น้องเนาะอ่ะครับผม ครับพี่น้องครับ เมื่อเอ่องัวคลอดแล้วครับขั้นแรกก็ต้องฉีดยาเอ่อบำรุงก็คือคาโตซานนะครับพี่น้องยี่สิบซีซีโดยประมาณตามน้ำหนักนี่แหละพี่น้องเขาจะมีฉลากบอกอยู่แล้วก็ อะม็อกซี่นะครับอันนี้อะม็อกซี่ แอล เอ นะครับอันนี้ก็คือกันครับยี่สิบซีซีเพื่อสิเป็นการ ฟื้นฟูร่างกายนะครับแก้อักเสบนะครับต่างๆนะครับก็จะมียาแก้อักเสบนั่นนะพี่น้องเนาะนะครับผมอ่ะ โอเคครับลูกอ่ะโอเคครับไม่ดิ้นไม่ดิ้นลูกเพิ่นสิย่านแน่พี่น้องนะครับเป็นธรรมดาของ ของงัวนะครับพี่น้องเพิ่นก็สิตกใจพอฉีดแล้วเข็มนึงนะครับนี่ฉีดแล้วเข็มนึงเดี๋ยวสิฉีดเข็มสองฉีดค่อยอ่านั่นเพิ่น ครับ เออโอเคโอเคโอเคลูกไม่ไม่กวน บ่ไปยังลูกบ่ไปยังเออเก็บทีเดียวเก็บทีเดียว เก็บทีเดียว บ่รู้ว่า โอเคไม่เก็บลูกไม่เก็บเดี๋ยวก็หายแล้วลูกหายแล้วหายแล้ว ชืด งัวหลังคลอดนะพี่น้องเนาะ นะครับก็สิใส่ ประมาณนี้ครับสามอย่างนี้ นะครับอยู่ที่ นัทนิชาฟาร์มนะพี่น้องเนาะพี่น้องใส่คือกันบ่ครับนะครับเอาหลักการกะง่ายๆเบิ่งในฉลากได้นะครับพี่น้องเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับผมพี่น้องเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันสำหรับคนที่ ชอบเลี้ยงนะครับงัว อ่า ควายนะครับต่างๆสัตว์เลี้ยงต่างๆนะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับขอให้นะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านครับ